ตามเป็นของ Ayutthaya เอ ที ซี ซี
แต่ตบได้หนักพอสมควรครับ
วิทยา ที ซี ซี โสรยาพรมล่าเสิร์ฟ
กา
พอร์ต วิทยาขึ้นไปแล้วครับ
เซมี่แก้ไขโสระยายกมาชัชชุอรตีพุ่งมากครับแล้วก็เป็น
ออนดูครับ มาหัวเสาแล้วก็ตีข้ามบล็อกลงไปครับ
โอ้โห
รัในลูกนี้ครับถือว่าทำได้ดีครับ Ayutthaya ฉวยโอกาสไปได้
ดูครับ วันนี้ได้รับบอลค่อนข้างบ่อยยายกให้กับชัชชุอรตีจังหวะนี้แก้ไขได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โอ้แลกกันคนละหมัดแล้ว
สุทัศตาเคาะข้ามมาก่อนครับ Ayutthaya บุกบ้างชัชชุอรลูกนี้ไม่พลาดครับ แลลี่จังหวะ
บรรยากาศข้างๆสนามกองเชียร์นี่ลุกฮือกันหมดเลยครับ โอ้ได้เห็นอะไรดีๆในแต้มนี้พอสมควรเลยครับมาครับวิลาวันเคาะแก้ไปโสระยายกมาชัชชุอรตีลูกนี้แล้วก็จมครับ
น้องป๋อมนะครับ
สิบเอ็ด ครับเนี่ยครับ
ไหลหลังนะครับ
โอ้แหวกตรงกลางครับ
โสระยา โสระยาปล่อย
แรกชิดตะข่ายหน่อยโอ้ยแล้วยังรองไว้ได้ยุพายกสูงให้กับชัชชุอรตีลูกนี้ พักไทยวันฉีกออกไปทางขวามือของตัวเองซ้ายมือของจอนะครับแล้ววันนาพยายามพุ่งไปรับครับ
โอ้คุณเดชครับดูอายุคู่นี้นะครับ
นี้ผลักไปติดบล็อก สวนขึ้นมาเข้าทางยุพาครับ
ดักสวยครับยุพาสิริกลางบุกบ้างครับ Ayutthaya สวยงามครับปัก
โอ้โหแล้ว
พรพันธ์ทิ้งมาชุธารัตน์ผลักข้ามมาก่อนครับโอกาสของ Ayutthaya ชัชชุอรขึ้นใส่เลยครับทัสอ้าวแล้วทัสเอาด้วยครับลูกนี้
ต่อสองมีชัชชุอร โมกศรีครับตีฉลับบล็อกของรัศมีสุภมูลครับออกหลังไป
แจ้งเกิดมานานวันนี้แจ้งเป็นผู้ใหญ่แล้วกันครับ
โอ้โห
ตีสวยมากครับข้ามบล็อกไปมุม
เป็นของบางกอกกลาสพรพันธ์ยกขึ้นมารัศมีตีใส่บล็อกแล้วลงในแดนของบางกอกกลาสครับ
นารัศมีไว้ได้ครับนี่ครับโอ้โหสองมือเลยครับโดนมือขวาแล้วก็เด้งมือซ้ายไปลงในสนามครับ
โอ้ ตอนนี้รับดีครับเพนภา หัวเสาจังหวะพลาดครับตรงนี้ สุริยาให้มาชัชชุอรอัดลงไปตามมาครับสิบต่อสิบสาม โอ้แหวกกลางบล็อกลงมาเลยครับชัชชุอร
ต้องขอเวลานอกครับสำหรับไอเดียขอนแก่นปล่อยให้
ธิดา เอาครับออนอูมาวางติดบล็อกยุพายังได้โสรยาเลือกให้มาที่ชัชชุอรตีแล้วเป็นแต้มครับ
ครับ
ฉีกตัวออกมารอครับ
ระยะถอยสุดครับแล้ววิ่งเข้าไปตีเข้าไปครับ
ติดบล็อกหรือว่าติดฝั่งของบางกอกกลาสพรพันธ์ครับแก้ไขได้ดียุพาให้โสรยาแล้วยกสูงมาให้กับชัชชุอรตีจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เอาครับวรังคณาเปิดสวยกรวิกาให้มาก็ยังติดบล็อกครับ จับไหนอ้าวออดูมาเคาะข้ามไปก่อนกนิกาให้โสรยาจังหวะนี้ชัชชุอรตีติดบล็อกแล้วโอ้โห รัศมีสุภมูลครับ ปัด นี่ครับโสรยาเลือกให้ครับหลอกไปสองครับแล้ว โอ้แต่ตัวบล็อกนี้อ่านมาชัชชุอรแน่ครับ
ตอนนี้สิบต่อสิบสี่แก้วกัลยาเสิร์ฟมา วันแรกโอเคยกไปด้านหลังครับชัชชุอรเป็นคะแนนอีกแล้วครับชัชชุอร โมกศรี น้องสิบห้าต่อสิบครับยังรักษาระยะห่างไว้ได้
โอ้ตีผ่านบล็อกตัวนอกครับลูกนี้
วรังคณาสวยครับแล้วบอลสั้นลูกนี้อุ้ยยังดึงขึ้นมาได้สุรัตน์สุวดีตีใส่บล็อกออนุมา อัธยาให้กับออนุมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตีแล้วโอ้บล็อกได้แล้วก็ลงในแดนของนครราชสีมาอนุมาดีดตัวออกมาเพื่อรอจังหวะขึ้นตีครับเทคอยู่กับที่มีบล็อกสองคนครับตีไปโดนแล้วก็มาลง
เสิร์ฟครับ
บอลแรกกระแทกมาครับสุริยาให้ชัชชุอรตีเองเลยครับโอ้โห
รับเองตีเองครับลูกนี้สำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี
แองครับดาวรุ่งอนาคตไกล บอลแรกเปิดมาครับ สุริยาให้หัวเสาชัชชุอรตีแม่บอลยังดีดลงเส้นพอดีครับลูกนี้จังหวะเหมือนไม่ดี
หลังมางอกหัวครับติดบล็อกลองมาได้บุกใหม่ครั้งหนึ่งครับ Ayutthaya หัวเสาชัชชุอรครับไม่เหลือครับตรงนี้บิดมุมบิดพยา วันนี้หัวเสา Ayutthaya มาทั้งคู่ครับทั้ง
แต้มเป็นของ Ayutthaya เอ ที ซี ซี